สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีฉลู ในช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้ในปีพ.ศ. 2567 สิ่งที่เป็นโชคลาภเงินทองผลประโยชน์ของคุณในปีใหม่นี้จะมีอะไรเข้ามาบ้างในชีวิตคุณ ในคำทำนายของไพ่ชุดนี้เนี่ยสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะ เป็น ไพ่สามไม้เท้าอันนี้อาจจะเป็นตัวแทนของคุณที่คุณกำลังเป็นทุกข์หรือว่า คุณอาจจะมีแผนการที่ต้องการที่จะออกจาก ความสัมพันธ์หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะเป็น งานที่คุณทำอยู่หรือใน สถานการณ์บางอย่างในบรรยากาศรอบข้างที่ ดูแล้วอาจจะไม่เป็นมิตรนะแล้วทำให้คุณเนี่ย เป็นทุกข์ใจ มันอาจจะเป็นสาเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ในเรื่องความสัมพันธ์เรื่องการงาน ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีแผนการอันนี้เนี่ยอยู่ในหัวคุณแล้วเนี่ย ก็บอกได้เลยว่าปีใหม่นี้นะพลังงานของไพ่ The Fool แล้วก็ไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในด้านดีสำหรับคุณ คุณจะได้ออกจากสิ่งที่ เป็นทุกข์สิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยต้องย่ำอยู่กับที่ ไม่มี การเติบโตไม่มีความเปลี่ยนแปลงหรือว่าสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวัง โดยเฉพาะกับการที่คุณเนี่ยได้ให้โอกาสกับใครบางคน คุณได้ให้โอกาสตัวเองมานานแล้วนะ แล้วคาดหวังว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะดีขึ้น แต่ถ้ามันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะ แล้วเรื่องนี้เนี่ยคุณก็ได้ มีความคิดแล้วก็วางแผนไว้แล้วว่าคุณอยากจะออกจากตรงนี้เมื่อมีโอกาส ไพ่ The Fool แล้วก็ไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยบวกกับไพ่6ดาบ อันนี้เนี่ยคุณมีโอกาสแน่นอน นะไม่ว่าการออกจากตรงนี้ของคุณด้วยความรู้สึกที่บอบช้ำไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์บังคับอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าไพ่สามใบล่างเนี่ยเป็นการยืนยันกับคุณเลยว่าการที่คุณ ตัดสินใจเด็ดขาดและที่คุณคิดว่าคุณอยากจะออกจากตรงนี้เนี่ยมองหาเกิดการเริ่มต้นใหม่ อันนี้คือสิ่งที่ดีและสิ่งที่ถูกต้องสำหรับคุณในปีหน้านี้นะ ให้วางแผนให้ดีเลยนะ กรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยทนอยู่ในที่ทำงานที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ healthy แล้วมันมีกฎระเบียบอะไรที่เปลี่ยนไปนะความเห็นแก่ตัวของเจ้าของหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีมากขึ้นอยู่ ทำงานที่นี่เริ่มที่จะไม่ happy แล้วนะ เดินเข้ามาในที่ทำงาน อันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเหตุผลบางอย่างที่ ใครบางคนเนี่ยอาจจะเลือกที่จะ หยุดละในปีหน้าเนี้ยนะคุณอาจจะเลือกที่จะหยุดพักแล้ว แต่ก็ ถ้าเกิดว่าเป็นการตัดสินใจของคุณในลักษณะนี้เนี่ยไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยก็บอกได้เลยว่าคุณพร้อมแล้วนะคุณพร้อมกับการที่คุณจะหยุดพัก เพราะว่าคุณเนี่ยเหนื่อยมานานแล้วคุณ ทำงานตรงนี้คุณเก็บหอมรอมริบนะ ฉะนั้นเนี่ยต่อให้คุณเจอสถานการณ์ที่กดดัน คุณไปรอดนะแล้วก็ไปได้ดีด้วยเพราะว่า ไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ยืนยันเลยว่าคุณเนี่ย มีความมั่นคงพอสมควรที่คุณจะหยุดพักได้คุณมีทรัพย์สินเงินทอง มีเงินเก็บของคุณเนี่ย นะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าวันข้างหน้าเนี่ยคุณอยากจะเอาไปลงทุน ไอ้พวกเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทำหอพักทำบ้านเช่าหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยนะ คุณก็ทำได้นะ คุณมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของกิจการนะ คือเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นการลงทุนที่เหมือนกับว่าเป็นเสือนอนกินอ่ะ อันเนี้ยคุณแพลนเอาไว้เลยนะคุณทำได้ แล้วส่วนกรณีบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณ มีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์ของคุณมันไม่มีความคืบหน้าแล้วถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า คุณอยากจะ ไปเรียนต่อหรือว่าอยากจะ ไป ต่างประเทศนะ คือลองไปใช้ชีวิตลองไปเยี่ยมเพื่อน หา ช่องทางนะหาแนวทางของคุณนะว่าคุณจะไปเริ่มต้นชีวิตที่นั่นยังไงอะไรบ้างเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าอย่างน้อยเลยนะถ้าเกิดว่าคุณได้ไปเที่ยวหาเพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยนะ คุณมีโอกาสได้เจอใครใหม่นะ ได้เจอคนที่ ดีอ่ะจะบอกว่า อาจจะเจอแบบ อะไรอ่ะเหมือนกับว่า คู่ครองนะ อาจจะเป็นไปได้ในลักษณะนั้นแหละเจอเนื้อคู่กำลังนึกอยู่ว่าจะใช้คำพูดอะไรดี นั่นอ่ะ มันจะมี ความมั่นคงรอคุณอยู่อ่ะมันเป็นในลักษณะนี้นะกับการเดินทางของคุณในครั้งนี้ การเปลี่ยนแปลงที่คุณคิดว่าคุณจะ ตัดสินใจออกจากจุดเดิม แล้วถ้าเกิดว่าคุณลังเลมาตลอด ถ้าเกิดว่าคุณได้ดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ปีหน้าเนี่ยเป็นโอกาสดีเลยที่คุณจะ ควรวางแผนได้เลยนะ เพราะว่าโอกาสดีๆรอคุณอยู่ สมมุติว่า ถ้าเกิดว่าคุณไปเรียนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือแค่ไปเยี่ยมญาติไปดูลู่ละ ลาดเราเขาเรียกว่าไปดูลาดเราดูซิว่าคุณจะแบบมาอยู่ที่นี่ได้ไหม แค่แบบว่ามาอยู่ระยะสั้นๆอะไรก็ยังดี นั่นแหละคุณอาจจะโชคดีนะ คุณอาจจะได้เปลี่ยนสถานะไปเป็นคนของที่นั่นเลยก็ได้นะ อันนี้นะเป็นความโชคดีของคุณในปีใหม่นี้นะ ก็ขอให้คุณ plan ให้ดี แล้วก็ ส่วนในเรื่องการงานของคุณก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณไม่ happy คุณคิดว่าคุณอยากจะเปลี่ยนงาน คุณอยากจะโยกย้ายอะไรเนี่ยทำไปเลยนะ ถึงแม้ว่าที่ใหม่ที่คุณไปทำเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เงินเหมือนอย่างที่เก่า นะ ค่าตอบแทนอะไรมันอาจจะน้อยลง แต่ว่าความสบายใจเนี่ยมันมีมากขึ้น อันนี้เนี่ยคุณก็ต้องยอมรับแหละว่าคุณจะต้องแบบได้อย่างเสียอย่าง มันไม่มีอะไร perfect แต่บอกได้เลยว่าการออกจากที่เดิมของคุณเนี่ย คุณจะมีความสุขนะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ในปีหน้าเนี่ย จะมีใครบางคนน่ะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็น ลูกหลานหรือว่าคนในครอบครัว หรืออาจจะเป็นคู่ครองคนรักของคุณก็ตามเนี่ย เพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่สามไม้เท้า แล้วก็ไพ่The Fool บวกกับไพ่หกดาบเนี่ย ก็อาจจะมีใครบางคนเนี่ยย้อนกลับเข้ามานะ คนที่เคยทำผิดกับคุณนะ คนที่เคย มองข้ามความสัมพันธ์อันเนี้ย มองข้ามไอ้เจตนาที่ดีของคุณ ตอนเนี้ยหลัง จากที่เขาออกไปเจอโลกภายนอก ได้ไปเจอประสบการณ์อะไรต่างๆ ได้ไปเรียนรู้ คนนะในรูปแบบที่ต่างกันไป เขาได้รู้แล้วแหละว่าคนอื่นเนี่ย ไม่มีใครจริงใจและก็หวังดีกับเขาเหมือนคุณหรือว่าครอบครัวของเขา ทีนี้เนี่ย เขาก็จะย้อนกลับเข้ามานะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องดีนะ ถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่คุณรอคอย เพราะว่าไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยเขาคิดได้จริงๆนะ เขาจะกลับเข้ามาทำให้คุณเนี่ย มีความสุข ถ้าเป็นสิ่งที่คุณรอคอย และโดยเฉพาะถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ ไม่ต้องอายนะ ถ้าเกิดว่าใครบางคนที่เขาคิดว่า เขาอยากจะขอโอกาส แล้วคุณจะให้โอกาสเขาไม่ต้องแคร์ว่าใครจะมาพูดอะไรยังไง ชีวิตของคุณ นะ คุณอยากจะให้โอกาสใคร ถ้าคุณรักคนคนนี้ คุณคิดว่าเขาสำคัญกับชีวิตคุณ คุณเดินหน้าได้เลย เพราะว่าไพ่ The Outcome เนี่ยมันเป็นไพ่สี่ไม้เท้า ก็หมายถึงว่าคนคนนี้เนี่ย เขาคิดได้จริงๆ เขาสำนึกได้จริงๆ แล้วเขาจะกลับมา สร้างความสุข แล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับคุณ ไม่มีอะไรเคลือบแฝงเลย อันนี้ผู้จัดยืนยัน ก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับปีใหม่นี้ ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ